ลุยแล้วบ่นี่แล้วแล้วบ่นี่ ล้างมือแล้วบ่นี่เนี่ย มาล้างแล้วบ่ ยังมีใครเข้ามา เป็นไหนเป็นไหน สวัสดีครับ สวัสดีจ้าหนึ่งท่านหนึ่งท่าน เป็นไหน มาอยู่ของคนป่วย แม่เป็นโรคไตแล้วเป็นโรคไตฟอกไตมาเบิ่งที่ละ การปฐมพยาบาล แต่ละวัน <laughs> ต้องอยู่ห้องปลอดเชื้อเวลาไปเป็นน้ำช่องท้อง พี่ยุพินเราเป็นโรคไตกันนะ แต่เราเปลี่ยนไตไปทางหนึ่งไหนแล้ว เราได้รับช่องท้อง เป็นโรคเดียวกัน บุญเราหลายอยู่หลายอยู่เรามีเงิน เปลี่ยนไต ยาเพิ่นเปลี่ยนให้ สวัสดีครับทั้ง สี่ท่าน มาอยู่ของยาย คนป่วยคนป่วย เหลือคนเดียวเลยวันนี้ <laughs> พอแล้วก็ไปสวรรค์นะ เหลือแต่แม่นะวันนี้ เปลี่ยนน้ำช่องท้องทุก6 ชั่วโมงแล้วแม่เนาะ6 ชั่วโมง6 ชั่วโมง
ไม่ต่ำกว่าสี่
วันหนึ่ง ไม่ต่ำกว่าสี่วันหนึ่งสี่รอบ ตี 4 4 โมงเช้า4 โมงเย็นก่อนนอน ไปเที่ยวไสก็บ่ได้ ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่บ้านอยู่บ้านอย่างเดียว นั่นแหละบางคนก็ถามว่าทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อเอก <laughs> คือว่าไปอยู่กับพ่อเอกเพื่อนๆอยากให้ไปอยู่กับพ่อเอก ก็เบิ่งที่ล่ะคนป่วย มันมีคนป่วยอยู่ในบ้านนะ ต้องดูแลคนป่วยนั่นแหละ เพราะว่า คนอยู่บ้านก็หนักเหมือนกัน คนอยู่บ้านก็หนักเหมือนกัน เวลาไปขายของไปทำคลิปนี่ก็อยู่บ้านส่งแต่ใจมา พอได้ติงๆทักทายได้ครับผมสวัสดีครับตอน3 ทุ่มราศีสไลด์สาวน้อยเพชรแพรแสดงไม่ได้วันนี้ฝนตกรถติดตมลงบ่ได้ตั้งเวทีไม่ได้ก็งดยกเลิกการแสดงน่าจะไปเป็นวันใหม่แล้วมั้งเขาจะเลื่อนวันมันแสดงไม่ได้สวัสดีครับทั้ง7ท่านจ้าทักทายได้จ้าที่นี่ที่ไหนวะบ้านอยู่บ้านอยู่บ้านห้องปลอดเชื้อห้องปลอดเปิดชื่อปลอดเชื้อคุณแม่ปล่อยแล้วบ่นี่
แม่
อ๋อปล่อยนี่เขาจะเปลี่ยนน้ำช่องท้องนะไอ้ที่เป็นถุงเป็นถุงอะไอ้เป็นถุงน้ำเกลือ
ปล่อยออก
อันนี้ก็คือปล่อยออกเนี่ยปล่อยในกระมังเนี่ย
สมองก็จะ
เนี่ย
ปล่อยตัวนี้
อย่าอยากเป็นนะโรคไตนี่เปลี่ยนออกถ่ายทุก6 ชั่วโมงอะถ่ายท้องมาจากท้องอะแม่ก็มีไส้เทียมนะ <laughs> มีไส้เทียมไส้พลาสติก <laughs> ออกมาจากช่องท้องโอ้หนักอยู่จักปีแม่เป็นมาเนี่ย
ปีที่สาม
ปีที่3 3 ปี
ปี3 ปีนั่นล่ะ
3 ปี
2 ปีอยู่กรุงเทพกับปีมานี่ก็ปีหนึ่งละ
3 ปีหรือ4 ปี
สามสี่กับ
สี่
ฟอก
นะ
สี่กับฟอกแต่ล่างมานี่สาม
ก็รวมหมดที่ป่วยมานี่แม่ที่เขาผ่าตัดนี่4
เออ ร่วมกันตั้งแต่ปีพ.ศ.
ปีกว่า
63
โอ้ยน่าคิด
ก็สิ4 ปี
4 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ที่กุศมบวกนะทีนี้มีไม้แง่หูป่ะเนี่ยถ้าคนป่วยก็จะมีซิงมียามีซิงมียาปฐมพยาบาลยังมีเตียงคือห้องปลอดเชื้อจะเป็นอย่างนี้ ต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ประจำ เอาไว้ ห้องปลอดเชื้อเป็นแบบนี้แหละ คนไหนมีคนป่วยแบบนี้เหมือนกันเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลย นะครับ โรคไตเนี่ยโอ้ลำบาก เขาให้งดกินเค็มกินเปรี้ยว ไม่มาแม่ คือปราศจากโรคไต กินเผ็ด กินเค็ม เนาะ หลักๆเผ็ดกับเค็ม ไม่อยากให้กิน กินเค็มมากเป็นโรคไต เข้ามาล้างช่องท้องก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง โดยประมาณไม่เกินชั่วโมง 30-40 นาที มีแต่คนถามทำไมไม่ไปอยู่กับพ่อเอกว่างั้น ถ่ายให้เห็นเลย นี่แหละ นี่แหละคือคำตอบ นี่แหละคือคำตอบ มีคนป่วยอยู่ในบ้าน ไปแอดกองไปเขาบอกกูได้ก็จะบอกให้ไป คนอยู่บ้านก็เป็นแบบนี้แหละ แม่ก็เป็นแบบเนี้ยป่วยอย่างเงี้ย เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะทุกวันเนี่ย มันก็ไม่ดีมานานแล้วแหละแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยดี ขายของก็ไม่ค่อยได้เงินขายของยาก ขายของยากขายลูกโป่งยากขายได้น้อยลง ขายทุเรียนก็ คนไม่ค่อยมีเงินซื้อ ทุเรียนยิ่งแพงอยู่ <laughs> ทุเรียนยิ่งแพง เอ่อ โอ้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ร้อย น่าจะ150อยู่นะ140 140 150อยู่ ช่วงใหม่ๆ240โอ้ย แพงมากเลย ตอนนี้ลงแล้ว ราคาลง พอเริ่มบอกเยอะก็ราคาลง แม่งเมาหลายแม่มือนี้ ฝนตก อยากให้มันตกหนักๆอีกอยู่เนี่ย โอ้มีคนคุยอยู่เราไม่ได้กดดูอ๋อ สวัสดีครับพี่วงจานทร์ สวัสดีครับพ่อศักดิ์ อ๋อเราไม่ได้กดดูอ๋อมาแล้วมาแล้ว อ๋อสวัสดีครับ พี่วงจันทร์บนดิน นี่นะ แม่ผมเป็นโรคไตเห็นไหม ระยะที่5 ครับ สู้ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวนี้แม่สาวก็ ผ่าตัดเมื่อวานครับอ้าวเหรอ แม่สาวก็ผ่าตัด มีแต่คนป่วยนะพ่อศักดิ์เนาะ โอ้ย นี่เนี่ยถ้ามีคนป่วยนี่ หนัก หนักหนักหนัก หนักหนักหนัก มันใช้เงินเนาะ มันป่วยโอ้ สู้สู้พ่อศักดิ์ เมื่อวันก่อนไปหาพี่มนาอยู่พี่มนาก็จะมาทำนา <laughs> บ้านผมไม่ไกลกันครับพี่มนาแวะไปหาอยู่ โอ้ผ่าตัดท้องเลย โอ้หนักนะผ่าตัดท้องเนี่ยกว่าจะฟื้นได้ ต่อไปก็ทำงานหนักไม่ค่อยได้ เอาสู้สู้ นี่นะเรื่องผ่าตัดเนี่ยโอ้หนักหนักมากเรื่องผ่าตัดเนี่ย ฟื้นยากกว่าจะแผลหาย ไม่เป็นปกติถ้าคนในผ่าตัดไม่เป็นปกตินะ ก็จะออดแอดอยู่ตลอดนะ สู้ๆให้กำลังใจ ให้กำลังใจ ไปถ่ายน้ององค์หญิงเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนดูนะคนดูน้อย คลิปก็มีคนดูน้อย ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้เขาดูทีนี้ อ๋อทั้งหมด4แผลผ่าตัดโอ้หนักเลย4แผลเนี่ย ครับผมอยู่บนแล้วเจอกันแล้วมานา เขาจะมาทำนา ไปแวะหาแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ย วันที่15ผมไปแวะหาแล้วไปกินข้าวกับแก โอ้พี่มนาอยู่บ้านพ่อตาแกก็มีแต่คนป่วยเหมือนกัน มีแต่ป่วยหนักๆเหมือนกัน แต่ละคนเป็นคนละมุม ทางบ้านพี่มนาป่วยจิตเวชนะ <laughs> อุ้ยหนัก2 คนนะ คนหนึ่งจิตเวช คนหนึ่ง สวัสดีครับ บัวทิพย์ศรีเพชรสวัสดีครับ สวัสดีครับชุมพรสวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้ว อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บน เดือนหน้านู่นนะพ่อศักดิ์จะเดินทางไปแวะหา ไปเยี่ยมไปแวะอยู่ โอ้คิดถึงบ้านตะกลาง นี่เราวิ่งหาเงินอยู่ปั่นยอด YouTube อยู่ <laughs> ไม่ขึ้นเลย ปั่นยังไงก็ไม่ขึ้น แต่คนเพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะ แต่เวลาไปถ่ายเรื่องพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีคนดูอยู่ ตอนแรกว่าจะไปถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งว่าคิดว่าคนจะดูเป็นหมื่นนะ ดูหลักร้อยเอง หลักสิบหลักร้อย แสดงว่าช่องพ่อแม่หมอลำซิ่งไม่ผ่าน <laughs> ต้องไปวัดอย่างเดียวเลย ตอนแรกวันนี้ว่าจะไปนู่นนะ ไปที่แก่งสีโคตร วันนี้ไม่ได้ไปแล้ว ง่วงนอน ไปถ่ายหมอลำกลางคืน กลางวันมาไปไม่รอด ดึกดึก ฝนตกด้วยเมื่อคืนนี้ นอนที่เขาทำการแสดงนั่นแหละ นอนในรถ เดือนหน้าได้ไปเยี่ยมพ่อศักดิ์ ได้ไปเยี่ยม ได้ไปเยี่ยม แวะ ปั่นยอดยูทูบก่อน เดี๋ยวไปถ่ายหลวงตาสินทรัพย์ แต่ก็พุ่งจู๊ดนะ สวัสดีครับพ่อศักดิ์ เรื่องบ้านแล้วค่ะ บ้านพังค่ะ โอ้ บ้านใครพัง อ๋อ อยู่เมือง พ่อศักดิ์นอนอยู่โรงพยาบาล งานบวชนาคช้างวันที่ 20 21 22 พฤษภางานใหญ่ ออกมาได้เลยใช่ไหม ครับผม จะได้ไปไหมเนี่ย วันที่ 20 ผมก็จะพาแม่ไปหาหมอ ไปโรงพยาบาล ไปตามนัดนี่แหละ ยังไปไหนไม่ได้อยู่ สงสัยจะไม่ได้ไปนะ ดูตารางแล้ว ที่ 20 ก็พาแม่ไปหาหมออีกที เขาเข้าออกหลายรอบแล้วโรงพยาบาล <laughs> ขีดแดง ขีดแดง ภาษาหมอเขาบอกขีดแดง <laughs> ขั้นที่ 5 นี่ขีดแดง ต้องคอยดูนะครับ เดินไกลไม่ได้เหนื่อยขาไม่มีแรง อยู่แถวบ้านนี่แหละ แล้วก็นั่งรถ เข่าก็เสื่อมแล้วเข่าเสื่อมเป็นโรคไต โรคไตโรคเครียด เข่าเสื่อม พอตัวเองป่วย ยิ่งเครียดใหญ่เลย <laughs> ที่วันที่20เนี่ยไปโรงพยาบาลเก่าเขาได้แม่นบ่
อืม
ไปโรงพยาบาลผมเป็นบ่วันที่20ไปดิ้นแม่นบ่
อืม
ตามนัด นี่20คือวันจันทร์วันจันทร์ ช้างแห่วันที่11ใช่ไหมโอ้ไม่ทันเนาะ ผมไปไม่ทันเนาะ ดูแล้ว พี่มนาพูดให้ฟังอยู่ ดูแล้วไปไม่ทันวันที่20แม่ไปหาหมอ ทั้งวันนะวันที่20คนป่วยเนี่ย อยู่ทั้งวันกับหมอ คิวมันยาวโรคไตนี่เยอะนะ คนไทยตอนนี้ป่วยอันดับหนึ่งคือโรคเบาหวาน อันดับสองโรคไต ที่เยอะๆนะ ฝนตกไหมพ่อศักดิ์ทางโน้นโอ้ยนี่ตก ใช้ได้เลยแมงเม่าเต็มเลย ฝนตกฝนตก เมื่อเราสาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงไม่ได้ในวันนี้ฝนตก ดำดงนุ่นดำดงมา งานนี้อด ตอนแรกว่าจะไปทำข่าวอยู่ ถ่ายมาสองงานสองครั้งไม่มีคนดูเลยไม่ไปเปลี่ยนแผน เอาตกแต่ตกไม่นาน พี่มนาก็อยากทำนาจริงๆทำนาไม่ค่อยคุ้มทุนนะ ทุกวันนี้มันเหมือนไม่เหมือนสมัยโบราณนะ ทุกวันนี้ทำแล้วไม่ค่อยคุ้มทุน ทำแล้วไม่คุ้มที่เราทำไปเพราะมันจ้างหมดมันไม่ได้ดำมาว่ะ มันจ้างรถไถตีดิน หว่านข้าว ฉีดยา ก็ 3-4 พันละ ค่าฉีดพันกว่าค่ายาอีก 3,000 กว่า 4-5 พันละ ค่ารถไถอีก 4,000 กับพุงกับข้าว หมื่นละ มาฉีดยารอบสองอีก ฉีดยารอบสองก็น่า 2-3 พัน ปุ๋ยอีกประมาณถ้างบปุ๋ยปัญญาตีไป 5,000 6,000 เอา 6,000 16,000 16,000 รถเกี่ยวข้าวอีก 3-4 พัน 16,000 3-4 พัน 20,000 นะค่าใช้จ่าย มันเยอะ ก็เลยไม่ทำ ปีที่แล้วไม่คุ้มปีที่แล้วไม่คุ้มทุน ลงทุนไป 20,000 ขายข้าวได้ 12,000 ผมคนไม่อยู่ด้วยคนไม่อยู่ น้ำมันขาดหญ้ามันท่วมนั่นแหละ ยาไม่ฉีด มันก็เลยไม่ค่อยได้ผล เรามัวแต่ไปถ่าย YouTube อยู่ ก็เลยตัดปัญหาเรื่องทำนาไปปีนี้ไม่ทำ เอาทางเดียว ทำจาก YouTube ก็พอ สมมติว่าจะตีลังกาจะตียังไงเนี่ยชุบ สมมติว่าเป็นอย่างนี้แล้วนะ ถอยเขาถอยยังไง สมมติว่าเขาจะปรับ นั่นนะ ปรับให้เป็นตีลังกาปรับได้ไหมเนี่ยไม่ได้โอ้มันต้องเอาออกเลยอ่ะ อ๋อมันต้องเอาออกเลยต้องถอยออก ช่วงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ อ๋อ เราก็งงๆ เดี๋ยวเขาจะมาเข้านอนอย่างเงี้ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนน้ำช่องท้องเสร็จแม่เขาก็ออกไป แต่ก่อนนี้ยิ่งไม่มีคนอยู่ตอนนี้มีน้องมาอยู่ก็ความชั่วหน่อย ไอเดียวมาอยู่ มาจากอุบลโอ้ทางนั้นโอ้ลำบาก ปัญหาของผมก็มีอยู่เท่านี้แหละปัญหาของผมที่ไปไหนไม่สะดวก ปัญหาผมก็ติดอยู่ที่แม่นี่แหละ มีคนป่วยอยู่ในบ้าน บางคนก็ถามทำไมไม่ไปอยู่ทำไมไม่ไปหาพ่อเอก <laughs> ก็มีคนป่วยอยู่ในบ้านอย่างนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจหรอก นี่แหละคือปัญหา ผู้ป่วยสู้ๆทุกคนให้กำลังใจสู้ๆสู้ๆเนี่ยสู้ๆมาถึงขนาดนี้ต้องสู้
แล้วแล้ว
เดี๋ยวว่า
มันบ่ค่อยหลายหลายบ่เบิด
บ่หมดเลยเหรอ
ได้แต่ทุนเนาะ เขีย
เนี่ย มันจะมีไส้เทียมเขานะ แต่ดู นี่ไส้เทียมเขา <laughs>
เรียบร้อย
ได้แล้วหมดนี่
ใส่เป๋าไว้ แต่ปีกแมงเม่า
นั่นแหละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ก็อยู่ประมาณนี้แหละแม่ผมก็ วันนี้ แมลงเม่าเพียบ ฝนตกแมงเม่าเต็มเลยเนี่ย บินว่อนอยู่เลย ฝนตกฝนตก ที่20ก็พาแม่ไปหาหมอนั่นแหละ อยากไปอยู่งานช้างคงไปไม่ทัน เดินทางไม่ทัน ครับขอบคุณครับทุกคน ยึดแต่พ่อแม่ ปิดไฟแล้วบ่เขาไปอีกบ่ห้องนะ ห้องเขาไปอีกบ่
ไฟสิ
ฮะ
เปิดไฟมันสิเห็นหุ่ง
โอ้ย เปิดไฟแมงเม่ามันเข้า โอเคครับขอบคุณครับขออนุญาตลงไลน์แล้วกันเปิดไฟแมงเม่า <laughs> เต็มเลย บินวันนี่เลยเนี่ย เดี๋ยวเตรียมของเตรียมชาร์จแบตนั่นแหละ พรุ่งนี้อยากไปถ่ายคลิปที่สิรินธร จะไปสิรินธร โอเค ไปถ่าย18 19 18 19 19 19เย็นตอนเย็นกลับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขออนุญาตลงไลน์แล้วกันเนอะ แมงเม่าเยอะ ขอบคุณครับ